ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
อย่างที่หลวงพ่อได้บอกไว้แล้วว่าหลวงพ่อมีวิสัยทัศน์ที่ว่าทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างสรรค์วัดวาอารามให้รุ่งเรืองบำเพ็ญกิจสืบเนื่องกับชุมชนสงเคราะห์ผู้คนทุกชนชั้นวรรณะการสร้างวัดวาอารามก็ไม่ใช่สร้างเฉพาะวัดห้วยปลากั้งหลวงพ่อได้มีโอกาสไปช่วยสร้างวัดช่วยวัดวัดพึ่งวัดนี่ก็ได้ช่วยสร้างมาห้าร้อยกว่าวัดโดยเฉพาะพระธาตุเจดีย์หลวงพ่อสร้างพระธาตุเจดีย์ไปกว่าห้าร้อยวัดแล้วก็เกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าหลวงพ่อสร้างพระธาตุเจดีย์ดวงใหญ่ขึ้นมาเห็นว่าวัดต่างจังหวัดวัดบ้านนอกไม่มีโอกาสในการสร้างหลวงพ่อก็จะไปสร้างให้ด้วยขนาดกว้างเจ็ดเมตรยาวเจ็ดเมตรสูง สิบห้าจุดสองศูนย์ เมตรก็เป็นขนาดพอดีสำหรับที่วัดต่างต่างตำบล ที่ได้รับแล้วหลวงพ่อก็สร้าง มีเจ้าภาพไปร่วมสร้างเรื่อยๆเรื่อยๆปัจจุบันสร้างได้เกือบห้าร้อยกว่าวัดแล้ว ก็หลวงพ่อไม่ได้เพิ่งจะเริ่มสร้างพระธาตุเจดีย์ปีนี้สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็เริ่มสร้างทีละวัด สองวัด สามวัด ห้าวัด สิบวัด หนึ่งร้อยวัดก็จะมีการวางศิลาฤกษ์โดยหลวงพ่อก็จะไปวางศิลาฤกษ์เองก็จะพาเจ้าภาพ หลักที่ผู้เป็นบริจาคสร้าง แล้วก็พาไปวางศิลาฤกษ์แล้วก็มีการให้พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ทำการวางศิลาฤกษ์ชัยยันโตเพื่อเป็นมงคลก็พระธาตุเจดีย์ที่สร้างเสร็จแล้วก็ถือว่าสวยงามมากด้วยและเป็นที่พอใจต่อคนในชุมชนคนในหมู่บ้านเป็นที่กราบไหว้สักการะถือเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนไปถึง ห้าพัน ปี
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน